สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ อี พี สามสิบห้า แล้วนะครับผม ไม่มีสี่หายไม่มีสี่เหิด รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาเรื่องราวสั้นๆข่าวสั้นๆต่างๆนานามานั่งดูมานั่งชมทั่วโลกครับแล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยเกิดขึ้นอีหยังวะบนโลกนี้ด้วยเหรอ ใครที่ชอบรายการวันนี้เจอกันทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับ อย่างแรกน่าจะข้างหลังผมแหละ <laughs> ถักไม่ได้ห้องกันล็อกอะ เราคนมาช่วยจัด ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับและฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรที่น่าอีหยังวะกันบ้างไป ไปดิ เอ้ยไม่ยิน อีกอย่างว่าเรื่องแรกวันนี้ครับควายประหลาดเปลี่ยนสีผิวหนังได้ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับว่าข่าวว่าอย่างไรกันบ้างครับปะ นี่คือน้องแสนสิริครับน้องเป็นควายที่เปลี่ยนสีผิวตัวเองได้ครับปีที่แล้วครับยังเป็นควายเผือกปีนี้เป็นควายดำเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสีผิวไปมาอย่างน้อยสามปีแล้วนะครับเป็นควายเป็นเคสที่หายากจริงๆนะครับเคสนี้นะครับไม่เคยเจอเลย เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าข่าวเขาว่าอย่างไรกันบ้างและเปลี่ยนสีผิวอย่างไรกันบ้างครับป้าควายแปลกประหลาดเปลี่ยนสีผิวหนังได้ปีที่แล้วสีเผือกปีนี้เป็นสีดำเจ้าของแจ้งเปลี่ยนสีไปมาสามปีแล้วครับ เออรอยเก่ายังอยู่นั่นเนี่ย เชื่อแล้วเปลี่ยนได้นี่ขอโทษนะควายหรือจิ้งจกคะเนี่ย ที่นครราชสีมานะครับตามไปดูควายแปลกประหลาดครับเปลี่ยนสีได้ครับปีที่แล้วเป็นสีเผือกปีนี้เป็นสีดำครับบริษัทแจงพบเห็นได้ยากครับยันไม่ป่วยไม่เป็นโรคผิวหนังร่างกายสมบูรณ์ดีเจ้าของแจ้งเปลี่ยนสีไปมาสามปีติดแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าครับกระบือของนางวาสนานะครับบันเทิงใจอายุ สี่สิบ ปีครับชื่อเจ้าแสนสิรินะครับกระบือเพศเมียอายุประมาณ ห้า ปีครับซึ่งอยู่ภายในคอกกระบือของกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยครับบ้านโปร่งสุสวนสนวนขออภัยครับบ้านโป่งสนวนนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลลำเพียกครับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ จุดศูนย์รวมเพาะเลี้ยงกระบือพันธุ์ไทยของชาวบ้านที่ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอคระบุรีนะครับ ที่นำกระบือจากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรนะครับตามแนวพระราชดำรินะครับมามอบให้เกษตรกรไทยได้นำไปเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวจำนวนสี่สิบรายครับตอนนี้ครับกำลังจะเปลี่ยนสีเผือกทั้งตัวมาเป็นสีดำทั้งตัวครับอย่างแปลกประหลาดนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอนคราบุรีนะครับยืนยันว่านะครับกระบือตัวนี้ไม่ได้ป่วยเป็นโรคผิวหนังหรือป่วยอย่างใดครับแต่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับและเพิ่งตกลูกมาหนึ่งตัวไม่กี่เดือนมานี้นะครับ โดยกระบือตัวนี้นะครับเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ผ่านมาครับทีมข่าวได้มาเก็บภาพเอาไว้เพื่อพิสูจน์นะครับซึ่งตอนนั้นผิวของกระบือตัวนี้ด้านซ้ายของลำตัวจะเป็นสีเผือกเกือบทั้งหมดนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นสีดำทั้งหมดครับแต่วันนี้ครับกลับมีสีดำเกือบทั้งตัวนะครับมีเพียงรอยจุดเล็กๆเท่านั้นที่ยังคงเป็นสีเผือกอยู่นะครับซึ่งทางเจ้าของกระบือยืนยันว่าเปลี่ยนสีไปมาแบบนี้อยู่สามปีแล้วนะครับ โดยนางวาสนาบันเทิงใจครับเจ้าของกระบือเปลี่ยนสีตัวนี้บอกว่านะครับกระบือตัวนี้ได้รับมอบมาจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอคาราบุรีนะครับตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามแนวพระราชดำรินะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งตอนที่ได้รับมาตอนแรกกระบือตัวนี้มีสีดำล้วนทั้งตัวนะครับแต่พอเลี้ยงกลับเป็นเม็ดสีผิวเป็นสีผิวเผือกนะครับและลุกลามไปทั้งตัวนะครับในตอนแรกคิดว่าเป็นโรคผิวหนังครับจึงให้เจ้าหน้าที่มาตรวจรักษาแต่ไม่พบว่ามีอาการป่วยเป็นโรคผิวหนังแต่อย่างใดนะครับแม้จะหาวิธีต่างๆมาหยุดไม่ให้ลุกลามสีผิวนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับจนกระทั่งกลายเป็นสีเผือกเกือบทั้งตัวในช่วงในช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับผ่านไปไม่นานครับก็กลับมาเป็นสีดำอีกครั้งทั้งตัวนะครับสร้างความประหลาดใจให้กับตนเป็นอย่างมากครับตนคือเจ้าของนะครับ และล่าสุดนะครับช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับเจ้าของแสนสิริก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัวกระบือนี้นะครับ ยังมีสีเผือกเกือบทั้งตัวครับแต่มาในวันนี้ครับกลับกลายเป็นสีดำเกือบทั้งตัวอย่างที่เห็นนะครับถือเป็นกระบือที่มีความพิเศษนะครับตอนแรกชาวบ้านแทบไม่เคยเห็นไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับก็ใช่ครับไม่เคยพบแน่นอนครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากความแปรปรวนหรือความผิดปกติทางพันธุกรรมของกระบือเองนะครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดครับไอ้สุดยอดไปเลย ถ้าเป็นบางที่ครับจุดธูปแล้วฮะ เออนายบัญชาครับชุติมันตานนท์นะครับปศุสัตว์อำเภอคาราบุรีนะครับกล่าวว่าเจ้าแสนสิริตัวนี้ครับตอนนำมามอบให้กับนางวาสนาบันเทิงใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับตอนแรกมันมีสีดำทั้งตัวจริงครับและสามารถเปลี่ยนสีได้อย่างชัดเจนเลยครับถึงว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและพบเห็นได้ยากแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีที่ได้รับการสืบทอดมาจากพันธุกรรมนะครับจึงทำให้เกิดอาการเปลี่ยนสีดังกล่าวนะครับว้าวจิ้งจกเรียกพี่เลยฮะ ชาวเน็ตอึ้งเจอเสาไฟริมแสนแสบวางฐานบนน็อตแล้วเชื่อมเอา วิศวกรแบบใดวะ เชื่อมเอาเลยเหรอ มันดีกว่าการที่แบบมึงเอามาขันย่อๆเนี้ยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวสั้นๆและก็เนื้อข่าวเต็มๆจะเป็นยังไงครับไป้เนื้อข่าวย่อๆสั้นๆนะครับชาวเน็ตถึงกับอึ้งครับเสาไฟฟ้าริมคลองแสนแสบครับวางฐานบนน็อตแล้วเชื่อมเอานี่มนวิศวกรรมแบบใดกันแน่ครับอิบหายการช่างของจริง ไม่แน่เขาจะ คิว ซี มาแล้ว ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอชาวเน็ตอึ้งหนักครับเจอเสาไฟส่องสว่างริมแสนแสบนะครับวางบนน็อตสามฝั่งครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปเสาไฟฟ้าส่องแสงสว่างริมแสนแสบนะครับขณะที่ไปวิ่งออกกำลังกายครับพบน็อตยึดตรงฐานแค่สามตัวนะครับ โดยระบุข้อความในคลิปไว้ว่านะครับปกติเขาทำกันแบบนี้หรอเสาไฟฟ้าส่องแสงสว่างริมแสนแสบนะครับและได้ระบุแคปชั่นว่าพอดีวิ่งไปริมแสนแสบนะครับเจออะไรที่ไม่ตรงล็อกครับเลยไปเชื่อมมันแทนแล้วก็แฮชแท็กกรุงเทพมหานครแฮชแท็กชัชชาติแฮชแท็กแสนแสบแฮชแท็กปัญหาครับ ได้เหรอวะ ซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับเป็นเสาไฟฟ้าส่งแสงสว่างนะครับมีฐานวางบนน็อตสามตัวลอยสูงขึ้นมานะครับและเชื่อมติดไว้ครับเมื่อดูแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยและเสี่ยงกับการล้มเป็นอย่างมากครับเพราะน็อตแค่สามตัวต้องแบกรับน้ำหนักหลายตันนะครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างพากันแสดงความคิดเห็นและแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมากนะครับใช่ดิ ว่าแม่งมีมานานแล้วเชื่อกูป่ะ สามอย่างนะโหกูงงมากเลย มันจะคงทนยังไงวะ แอร์เปิดแอร์นอนสิบแปดองศาไม่ปิดหน้าต่างครับแล้วก็เป็นรูปแมวนอนครับผมมั่นใจเลยว่าแอบเปิดแอร์ก็คือน้องแมวแน่นอนแล้วไม่ปิดหน้าต่างนะครับแล้วประเด็นคือรีโมทครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือไม่ใช่ภาษาไทยน่าจะเป็นภาษาต่างประเทศ ต่างประเทศแน่นอนฮะ น่าจะจีนมั้ยไม่จีนก็ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับไปที่ไต้หวันครับชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางกลับมาเหนื่อยๆครับเปิดห้องมาเจออากาศหนาวเย็นสิบแปดองศาครับเขาจึงพบว่าแมวที่เขาเลี้ยงไว้ไปกดรีโมทเองครับแล้วค่อยๆนอนหลับอย่างสบายใจครับแถมหน้าต่างก็ได้ปิดอีกด้วยครับเขาบอกว่าขอแค่เห็นแมวมีความสุขเขาก็มีความสุขใจแล้วครับโอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ยทาสแมวของแท้ ไต้หวันเขาร้อนเหรอฮะ อ๋อแล้วมีปรับอุณหภูมิเองด้วยนะ ไปไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าฮะหนุ่มไต้หวันทำงานมาเหนื่อยๆครับเปิดประตูเข้าห้องมาปุ๊บรู้สึกเย็นเฉียบครับหนาวจนตัวสั่นครับพีคสุดครับแมวจอมซนครับแอบเปิดแอร์สิบแปดองศาแถมไม่ปิดหน้าต่างด้วยนะครับเป็นไวรัลชวนเอ็นดูนะครับเมื่อหนุ่มคนหนึ่งในไทเปนะครับของไต้หวันได้แบ่งปันเรื่องราวของเจ้าถังถังเหมียววัยเจ็ดขวบและเจ้าชาชาเหมียววัยหกขวบครึ่งนะครับเรียกได้ว่าแสบกันทั้งคู่ครับเพราะทำให้พ่อเกือบจ่ายค่าไฟเพิ่มนะครับแต่จริงๆก็ต้องจ่ายอยู่แล้วแหละ เออโดยเขาเล่าว่านะครับวันนั้นเพิ่งกลับมาจากบ้านมาเหนื่อยๆนะครับเปิดประตูเข้ามาก็รู้สึกหนาวสั่นถึงกับบ่นว่าทำไมวันนี้มันหนาวแปลกๆก็หนาวดิต่อมาเขาได้พบว่าเป็นฝีมือเจ้าถังถังและเจ้าชาชาที่แอบเปิดแอร์และตั้งอุณหภูมิไว้ที่สิบแปดองศาครับที่พีคกว่านั้นคือหน้าต่างไม่ได้ปิดครับแต่พอเห็นสภาพของเจ้าเหมียวทั้งสองที่นอนหลับอย่างสบายใจเขาก็โกรธไม่ลงนะครับ <laughs> ผมค่อนข้างจะอึ้งจริงๆนะในหัวผมคิดว่าแอบเปิดแอร์นานแค่ไหนแล้วเดือนนี้ค่าไฟพุ่งแน่เลยชายหนุ่มกล่าวนะครับ ชายหนุ่มเผยว่านะครับเจ้าเหมียวสองตัวนี้ชอบเล่นรีโมทมากครับดังนั้นนี่จึงไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับโดยสถานการณ์ที่พบบ่อยที่สุดคือแอบเปิดโทรทัศน์ เฮ้ยโดยเขาเล่าย้อนไปว่านะครับตอนนั้นเขารู้สึกแปลกใจมากที่ได้ยินเสียงโทรทัศน์เล็ดลอดมาจากบ้านนะครับเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็พบเจ้าเหมียวทั้งสองนั่งอยู่บนโซฟาสายตาจ้องไปยังโทรทัศน์อย่างใจจดใจจ่อครับส่วนการเปิดแอร์ครั้งนี้พอคิดว่าเขาวางเผลอไว้บนโต๊ะนะครับเจ้าเหมียวทั้งสองจึงสามารถเหยียบย่ำได้เต็มที่ครับเจ้าเหมียวเป็นเหมือนครอบครัวตราบใดที่เจ้าเหมียวเติบโตอย่างแข็งแรงและปลอดภัยผมก็ไม่โกรธไม่ว่าจะซนแค่ไหนก็ตามครับ เป็นข้อความที่อบอุ่นมากฮะ แม้ตอนนี้อาจจะร้อนมากก็ได้ เออเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับอย่าลืมฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยครับ เอาละฮะก็เป็นอย่างไรบ้างผมบอกเลยว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ร้อนมาก ไม่พูดถึงรายการดิ พรุ่งนี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับชิดแชทครับใครที่ชอบดูแชทหรือแบบเฮ้ยอยากเห็นว่าแชทแต่ละคนเป็นยังไงพรุ่งนี้มีรายการนี้แน่ครับไปขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูจนจบขอให้รักษาสุขภาพในวันที่อากาศไม่ค่อยเป็นใจอย่างนี้ครับขอบคุณทุกคนด้วยไป